เคยได้ยินคำว่า สุญญตาไหมครับ คำนี้เป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนาเลยนะ แต่ก็น่าจะเป็นคำที่คนเข้าใจผิดกันเยอะที่สุดคำหนึ่งเลยก็ว่าได้ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจคำว่าความว่างนี้ ให้ลึกซึ้งกันครับ
ลองฟังคำพูดนี้ดูนะครับ ท่านพุทธทาสภิกขุเคยกล่าวไว้ว่า สุญญตาเป็นเรื่องทั้งหมดของพุทธศาสนา โอ้โห นี่เป็นคำกล่าวที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ มันเหมือนกับว่าถ้าเราเข้าใจแค่คำคำเดียวนี้ ก็แทบจะเข้าใจแก่นของพุทธศาสนาได้ทั้งหมดเลยทีเดียว
แต่พอได้ยินคำว่าว่างปุ๊บ หลายคนอาจจะคิดไปว่า เอ๊ะ มันคือความไม่มีอะไรเลยหรือเปล่า ความว่างเปล่า ความสูญสิ้น อารมณ์แบบตายแล้วสูญอะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับ ขอบอกเลยว่า นั่นคือความเข้าใจผิดที่ใหญ่หลวงมาก แล้ววันนี้แหละครับ เราจะมาทลายความเข้าใจผิดนี้กัน
เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาดูกันชัดๆเลยว่า ความว่างในทางพุทธศาสนา มันใช่ความสูญเปล่าอย่างที่คิดกันหรือเปล่า
ทีนี้ลองดูการเปรียบเทียบนี้ครับ ชัดเจนมากเลย ด้านหนึ่งคือความเข้าใจผิดที่คนส่วนใหญ่คิดกัน คือว่างเท่ากับไม่มีอะไรเลย เป็นความสูญเปล่าไปหมด แต่อีกด้านหนึ่งคือความหมายที่แท้จริงในทางพุทธศาสนาครับ ความว่างไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไร แต่มันว่างจากตัวตนที่ถาวร ว่างจากแก่นแท้ที่จับต้องได้ และเพราะมันว่างแบบนี้นี่แหละครับ มันถึงเต็มไปด้วยศักยภาพ คือมันเปลี่ยนแปลงได้ มันทำงานได้ มันเป็นอะไรก็ได้ แล้วไอ้แนวคิดที่ว่าว่างจากตัวตนเนี่ย มันมาจากไหน เราต้องย้อนกลับไปดูที่แก่นคำสอนดั้งเดิมเลยครับ ถึงจะเข้าใจที่มาที่ไปของมัน
ในคำสอนดั้งเดิมเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เราเรียกกันว่าตัวเรา จริง ๆ แล้วมันก็แค่การรวมตัวกันของส่วนประกอบ ห้า อย่างเท่านั้นเองครับ ที่เรียกว่าขันธ์ห้าก็จะมีรูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึก สัญญาคือความจำ สังขารคือความคิดปรุงแต่ง แล้วก็วิญญาณคือการรับรู้ ทั้งหมดนี้แหละครับที่เราเผลอไปยึดมั่นว่ามันคือตัวฉันที่แท้จริง ที่คงทนถาวร
และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ในพระสูตรชื่อเลนปินทสูตรเนี่ยมีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากเลย เขาบอกว่าร่างกายเราเนี่ยก็เหมือนก้อนฟองน้ำดูเหมือนจะแข็งนะ แต่ข้างในมันกลวงโบ ความรู้สึกต่างๆ ก็เหมือนฟองอากาศ ผุดขึ้นมาแป๊บเดียว แล้วก็แตกสลายหายไป การรับรู้ก็เหมือนพยับแดดที่หลอกตาเรา ทั้งหมดนี้มันชี้ไปที่จุดเดียวกันเลยครับว่าไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเป็นตัวเราเนี่ย พอแยกส่วนออกมาดูจริง ๆ แล้ว มันไม่มีแก่นอะไรที่ถาวรเลยแม้แต่อย่างเดียว
สรุปง่ายๆ ในมุมของพุทธศาสนายุคแรกหรือสายเถรวาทก็คือ ที่บอกว่าว่างเนี่ยหมายถึงตัวเรา มันว่างเปล่าจากตัวตนที่แท้จริงและถาวร มันเป็นแค่กระบวนการของขันธ์ห้าที่ไหลไปเรื่อยๆ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแค่นั้นเองครับ
เอาละครับ นั่นคือจุดเริ่มต้น แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น พอมาถึงยุคของพุทธศาสนามหายาน แนวคิดเรื่องความว่างเนี่ยถูกขยายความไปอีกไกลเลยครับ เรียกว่าเป็นการก้าวกระโดดทางปรัชญาครั้งสำคัญเลยก็ว่าได้
และหัวใจของมหายานก็อยู่ที่ประโยคสุดคลาสสิกจากปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตรนี่แหละครับ ที่ว่า รูปคือความว่าง ความว่างก็คือรูป รูปไม่ได้แตกต่างไปจากความว่าง ความว่างก็ไม่ได้แตกต่างไปจากรูป เอ๊ะ ฟังดูเหมือนจะขัดแย้งกันเองใช่ไหมครับ แต่นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลย
แล้วมันหมายความว่ายังไง ลองดูการเปรียบเทียบนี้ครับ ถ้าเถรวาทจะเน้นไปที่การแยกส่วนตัวเราว่าว่างจากตัวตน มหายานจะไปไกลกว่านั้นอีกครับ เขาบอกว่าไม่ใช่แค่คนหรือสัตว์นะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ เก้าอี้ ภูเขาหรือดวงดาว ทุกอย่างล้วนว่างจากการมีอยู่ได้ด้วยตัวมันเองแบบเดียวๆ ไม่มีอะไรเลยที่ตั้งอยู่ได้โดยไม่อาศัยสิ่งอื่น
คำศัพท์เทคนิคของเขาคือ สวาภาวะครับ สวาภาวะเนี่ยมันคือแก่นแท้ที่แบบเป็นตัวของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องพึ่งพาอะไรเลย ซึ่งมหายานบอกว่าไม่มี ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่มีสวาภาวะครับ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด มันต้องพึ่งพากันและกันถึงจะเกิดขึ้นได้ ลองนึกถึงต้นไม้สิครับ ต้นไม้จะเกิดขึ้นมาลอยๆ ไม่ได้ มันต้องมีดิน มีน้ำ มีแสงแดด เพราะทุกอย่างมันไม่มีแก่นแท้ในตัวเองนี่แหละครับ มันถึงเปลี่ยนแปลงได้ มันถึงเกี่ยวโยงกันได้ โอเคครับ ฟังดูเป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งมากๆเลยใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามคือ แล้วในชีวิตประจำวันล่ะ เราจะเอาเรื่องนี้มาใช้ได้ยังไง ตรงนี้แหละครับที่เราต้องมาดูคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุ พระภิกษุชาวไทยที่ทำให้เรื่องธรรมะ ที่ดูเหมือนจะซับซ้อนกลายเป็นเรื่องที่จับต้องได้
ท่านพุทธทาสพูดถึงเรื่องจิตว่างครับ ซึ่งต้องขีดเส้นใต้โตๆเลยว่า จิตว่างของท่านเนี่ยไม่ได้แปลว่าจิตที่เบลอๆไม่รับรู้อะไรเลยนะ ไม่ใช่เลย แต่มันคือจิตที่ว่างจากความรู้สึกว่า นี่คือตัวกู หรือนี่คือของกู พอไม่มีตัวกูของกูมาคอยกวนใจแล้วเนี่ย จิตมันก็เลยโปร่งใส มีสติปัญญาเต็มที่ พร้อมที่จะทำงานแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างดีที่สุดเลยครับ
แล้วท่านก็อธิบายไว้เป็น สอง ระดับนะครับ เข้าใจง่าย ๆ เลย ระดับแรกคือ จิตว่างตามธรรมชาติครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ย จิตเดิมๆของเรามันว่างอยู่แล้วนะ ตอนที่เราไม่ได้มีอารมณ์อะไรแรงๆเข้ามาปะทะ ส่วนระดับที่ สอง คือ จิตว่างจากการฝึกฝน อันนี้คือตอนที่มีอะไรมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราก็ต้องใช้สติคอยดู คอยรู้ทัน ไม่ปล่อยให้ความคิดว่าตัวกูมันโผล่พรวดขึ้นมา เป็นการรักษาความว่างนั้นเอาไว้ให้ได้นั่นเอง และนี่คือจุดที่ท่านพุทธทาสตีความได้แบบพลิกวงการเลยก็ว่าได้ครับ ท่านบอกว่าคำว่าการเกิดในหลักธรรมเรื่องปฏิจจสมุปบาทเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงการเกิดใหม่ข้ามภพข้ามชาติอย่างเดียว แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ การเกิดของตัวกูนี่แหละครับ มันเกิดขึ้นทุกครั้งทุกขณะจิตที่เราคิดว่าฉันโดนด่าของฉันหาย ฉันดีใจ นี่แหละครับ คือการเกิดในชั่วขณะนั้น
ทีนี้มาถึงหัวใจของเรื่องทั้งหมดกันแล้วครับ เรียนรู้เรื่องว่างไปทั้งหมดนี้ แล้วมันจะช่วยให้เราทุกข์น้อยลงในชีวิตจริง ๆ ได้ยังไง นี่คือคำถามที่สำคัญที่สุดเลย
เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆจ๋าๆเลยนะครับ ลองนึกถึงสถานการณ์คลาสสิกนี้ดู สมมุติว่าเราโดนหมากัด
พอโดนหมากัดปุ๊บ มันมีความเจ็บทางกายเกิดขึ้นอันนี้แน่นอน แต่ปฏิกิริยาทางใจนี่สิครับที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นจิตที่ยึดมั่น มันจะปรุงแต่งต่อทันที โอ๊ยทำไมต้องเป็นฉันด้วยวะ ซวยจริง ๆ หมาบ้าเอ้ย เจ็บโวย เห็นไหมครับ มันมีความทุกข์ใจซ้อนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง แต่ถ้าเป็นจิตว่างล่ะ จิตมันจะแค่รับรู้ตามจริงว่า อืม มีความรู้สึกเจ็บเกิดขึ้นที่ขา แค่นั้นเลยครับ มันไม่สร้างเรื่องราวต่อว่าฉันกำลังเจ็บปวดทรมาน ผลลัพธ์คืออะไรครับ ก็คือมีความเจ็บทางกาย แต่ไม่มีความทุกข์ทางใจ
นี่คือประเด็นสำคัญที่สุดเลยครับ ความทุกข์ใจจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวความเจ็บทางกายหรือที่เรียกว่าเวทนา แต่มันเกิดจากตัวกูที่โผล่ขึ้นมา แล้วไปคว้าเอาความเจ็บนั้นมาเป็นความเจ็บของกู นี่คือความแตกต่างมหาศาลเลยนะครับ ระหว่างความเจ็บปวดที่เป็นเรื่องทางกายภาพ เราอาจจะเลี่ยงไม่ได้ กับความทุกข์ทรมานที่เป็นเรื่องทางใจ ซึ่งเราเลือกที่จะไม่สร้างมันขึ้นมาก็ได้ และพอเราฝึกมองอะไรแบบนี้บ่อยๆ ชีวิตมันจะดีขึ้นยังไง โอ้โห เยอะเลยครับ ความเครียดความกังวลมันจะลดลง เพราะเราเลิกเอาตัวเองไปแบกทุกเรื่อง วงจรของความโกรธ การโทษคนนั้นคนนี้ มันก็จะถูกตัดไป เวลาเจอปัญหาหนักๆ เราจะตั้งสติได้ดีขึ้น แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น และที่สำคัญคือ มันทำให้เราใจดีกับคนอื่นมากขึ้นด้วย เพราะเราจะเห็นว่าจริง ๆ แล้ว เราทุกคนเชื่อมโยงถึงกันหมด
ฉะนั้นพอมาถึงตรงนี้เราคงเห็นภาพตรงกันแล้วนะครับว่า ความว่างหรือสุญญตาเนี่ยมันไม่ใช่ความว่างเปล่าที่น่ากลัวเลย ตรงกันข้ามมันคืออิสรภาพขั้นสูงสุด มันคือการทลายกำแพงคุกที่ชื่อว่าตัวตน ที่ขังเราเอาไว้กับความทุกข์มาตลอดชีวิต สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายเอาไว้ให้ได้ลองไปคิดกันดูนะครับว่า ในเมื่อความทุกข์ใจมันเป็นสิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเอง ผ่านตัวกูของกู ถ้าอย่างนั้นในครั้งต่อไปที่เจอเรื่องยากๆ หรือเรื่องไม่ถูกใจเข้ามาในชีวิต เราจะเลือกตอบสนองต่อมันแบบเดิม หรือจะลองเลือกทางใหม่ ที่จะนำไปสู่อิสรภาพที่แท้จริง